เคยลองนึกภาพตามกันไหมคะว่าระบบที่เล็กที่สุดในร่างกายเราเอ่อแต่ก็อาจจะสำคัญที่สุดเลยเนี่ยมันคืออะไร ไม่ใช่สมองไม่ใช่หัวใจนะคะ แต่เป็นเครือข่ายท่อลำเลียงชีวิตขนาดจิ๋วที่เรียกว่าหลอดเลือดฝอย ที่ถักทอไปทั่วทุกอณูเลย คนโบราณเองก็เชื่อในพลังของทองแดงมานานมากแล้วนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ว่าในมุมมองวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เนี่ย มันมีคำอธิบายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อนั้นบ้าง ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสำรวจแง่มุมต่างๆ ที่ข้อมูลนำเสนอ ว่าทองแดงเข้ามามีบทบาทในการคืนความสงบสุขให้หลอดเลือดฝอยที่บอบบางของเราได้ยังไง ไล่ตั้งแต่เรื่องชีวเคมีที่จับต้องได้ ไปจนถึงมิติทางฟิสิกส์และพลังงาน ที่อาจจะทำให้เราต้องทึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่มุมที่เข้าใจง่ายที่สุดก่อนเลยดีกว่า คือเรื่องชีวเคมี ในแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาชี้ไปที่จุดสำคัญเลยว่า ทองแดงเป็นส่วนประกอบหลักของเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ทรงพลังมากในร่างกาย
ใช่ครับ เอนไซม์ตัวนั้นมีชื่อว่า superoxide dismutase หรือเรียกเรากันสั้นๆว่า S O D ซึ่งมีทองแดงเป็นแกนกลางสำคัญเลย หน้าที่ของมันถ้าจะอธิบายง่ายที่สุด ก็เหมือนเป็นเอ่อหน่วยเก็บกวาดขยะพิษในระดับเซลล์เลยครับ
ขยะพิษ หมายความว่าร่างกายเราสร้างขยะพิษขึ้นมาเองเหรอคะ มันมาจากไหนกันแน่คะ
มาจากกระบวนการใช้พลังงานปกติของเซลล์เรานี่แหละครับ ทุกครั้งที่เซลล์เผาผลาญอาหารเพื่อสร้างพลังงาน มันจะมีของเสียเกิดขึ้น ตัวที่อันตรายมากตัวหนึ่งก็คือ อนุมูลอิสระที่ชื่อว่า superoxide ซึ่งมันไม่เสถียรเอาซะเลย แล้วก็พร้อมจะไปทำลายเยื่อหุ้มเซลล์หรือผนังหลอดเลือดที่อยู่ใกล้ๆ เอนไซม์ S O D ที่มีทองแดงเป็นส่วนประกอบนี้แหละครับ ที่จะเข้าไปเปลี่ยนเจ้า superoxide ตัวร้าย ให้กลายเป็นสารที่ไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์อีกต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนโรงไฟฟ้าที่มีระบบกำจัดของเสียในตัว พอมีทองแดงเพียงพอ ระบบกำจัดของเสียนี้ก็ทำงานได้เต็มที่ ผนังหลอดเลือดฝอยของเราก็ปลอดภัย
ถูกต้องเลยครับ โดยเฉพาะในบริเวณที่บอบบางมาก ๆ อย่างเช่น รอบดวงตา หรือในเนื้อสมอง การลดอนุมูลอิสระตรงจุดนี้ถือว่าสำคัญมากครับ
แล้วในแหล่งข้อมูลพูดถึงวิธีที่เราจะได้รับทองแดงในปริมาณที่เหมาะสมไว้อย่างไรบ้างคะ เพราะเคยได้ยินมาว่าถ้ามากไปก็เป็นพิษได้เหมือนกัน
เป็นประเด็นที่ดีมากครับ ในข้อมูลระบุถึงวิธีโบราณที่เรียบง่ายมากเลย คือการแช่น้ำดื่มไว้ในภาชนะทองแดงบริสุทธิ์สัก หกถึงสิบสอง ชั่วโมง เขาอธิบายว่ากระบวนการนี้จะทำให้น้ำค่อยๆ ดูดซับไอออนของทองแดง หรือ Cu สองบวกเข้าไปในระดับที่ร่างกายต้องการพอดี คือเป็นระดับไมโครที่เพียงพอจะไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ เอส โอ ดี แต่ไม่มากเกินไปจนเป็นอันตรายครับ
แค่แช่น้ำในขวดทองแดง ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แล้วนอกจากเรื่องเอนไซม์ เอส โอ ดี แล้ว ทองแดงยังมีบทบาททางชีวเคมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือการสนับสนุนเซลล์บุผนังหลอดเลือด ให้สร้างโมเลกุลที่ชื่อว่า nitric oxide หรือ เอ็น โอ ได้ดีขึ้น
nitric oxide ชื่อเหมือนก๊าซพิษเลยนะคะ แต่มันดีกับหลอดเลือดเหรอคะ
ใช่ครับ ในร่างกายเรามันทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลย มันเป็นโมเลกุลส่งสัญญาณที่สำคัญมาก ลองนึกภาพตามนะครับว่า หลอดเลือดฝอยของเราก็เหมือนท่อยางเล็กๆ ถ้ามันแข็งเกร็งเลือดก็จะไหลผ่านไปได้ยาก แต่ nitric oxide นี่แหละครับ ที่จะไปบอกให้กล้ามเนื้อเรียบที่ผนังหลอดเลือดคลายตัวออก
อ๋อ
ทำให้หลอดเลือดขยายและนุ่มนวลขึ้น เลือดก็ไหลเวียนได้สะดวก ลดแรงดันที่กระทำต่อผนังหลอดเลือดโดยตรงเลย
หมายความว่ามันทำหน้าที่เหมือนยาคลายกล้ามเนื้อสำหรับหลอดเลือดโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ nitric oxide ยังช่วยยับยั้งไม่ให้เกล็ดเลือดไปเกาะติดกับผนังหลอดเลือดด้วย ซึ่งการเกาะตัวนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนประกายไฟแรกของกระบวนการอักเสบในหลอดเลือด
อืม
การมีทองแดงในระดับที่เหมาะสม จึงช่วยให้ระบบหลอดเลือดฝอยโดยรวม อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายและสงบ ไม่พร้อมที่จะอักเสบง่ายๆครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพแล้วว่าในมุมของชีวเคมี ทองแดงทำงานเหมือนเป็นทั้งคนเก็บขยะและนักเจรจาให้หลอดเลือดผ่อนคลาย แต่ในแหล่งข้อมูลที่เราได้มาดูเหมือนจะยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการพูดถึงมุมมองทางฟิสิกส์ด้วย
ใช่ครับ และตรงนี้คือจุดที่เรื่องราวมันเริ่มน่าทึ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย จากเรื่องเคมีที่จับต้องได้ แหล่งข้อมูลพาเราไปสู่มิติของฟิสิกส์และพลังงาน โดยอ้างอิงจากคุณสมบัติพื้นฐานของทองแดงที่เราทราบกันดี คือการเป็นตัวนำไฟฟ้าและพลังงานที่ดีเยี่ยม
เรื่องนี้จะเกี่ยวกับน้ำที่เราดื่มเข้าไปได้ยังไงคะ
แหล่งข้อมูลอธิบายว่า ทองแดงสามารถถ่ายโอนพลังงานในรูปแบบของสนามแม่เหล็ก ความเข้มต่ำไปยังโมเลกุลของน้ำที่สัมผัสกับมันได้ครับ เมื่อโมเลกุลของน้ำได้รับพลังงานสนามแม่เหล็กอ่อนๆนี้อย่างต่อเนื่อง มันจะเกิดการจัดเรียงตัวเองขึ้นมาใหม่ กลายเป็นโครงสร้างที่มีความเป็นระเบียบมากขึ้น ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์บางแขนงเรียกว่าโครงสร้างหกเหลี่ยมครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ แนวคิดเรื่องน้ำเปลี่ยนโครงสร้างเป็นหกเหลี่ยม เพราะสนามแม่เหล็กเนี่ย เออ มันยังเป็นที่ถกเถียงกันในวงการวิทยาศาสตร์กระแสหลักอยู่ใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมไหมคะว่ามันทำงานยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การที่เราตั้งคำถามกับข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมาก ในแหล่งข้อมูลชุดนี้ไม่ได้ลงลึกถึงงานวิจัยที่มาสนับสนุนโดยตรงนะครับ แต่ได้อธิบายถึงผลลัพธ์ที่ตามมาตามแนวคิดนี้ เขาอธิบายว่าน้ำที่มีโครงสร้างที่เป็นระเบียบมากขึ้น จะมีคุณสมบัติทางกายภาพเปลี่ยนไป คือมันจะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น เมื่อเราดื่มน้ำแบบนี้เข้าไป มันจะช่วยกระจายประจุไฟฟ้าในพลาสมาหรือน้ำเลือดของเราให้สมดุลยิ่งขึ้น
แล้วการที่น้ำเลือดนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น มันส่งผลดีอย่างไรกับหลอดเลือดฝอยคะ
ผลที่ตามมาโดยตรงคือ มันช่วยลดการเกาะกลุ่มกันของเม็ดเลือดแดงครับ ปกติแล้วเม็ดเลือดแดงจะมีประจุไฟฟ้าที่ผิวเซลล์ ถ้าประจุไม่สมดุล มันก็จะจับตัวกันเป็นแพเหมือนแม่เหล็ก แต่พอน้ำเลือดนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น ประจุก็จะกระจายตัวอย่างเหมาะสมทำให้เม็ดเลือดแดงแต่ละเซลล์เป็นอิสระต่อกัน ผลก็คือมันสามารถเคลื่อนที่ผ่านหลอดเลือดฝอยที่แคบมากๆ ได้อย่างราบรื่น ไม่ติดขัดเลย
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ ถ้าเม็ดเลือดแดงไหลไปเดี่ยวๆ มันก็เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ที่ซอกแซกไปในซอยแคบๆ ได้สบาย
ใช่เลยครับ
แต่ถ้ามันเกาะกันเป็นแพ มันก็เหมือนรถบัสคันใหญ่ที่พยายามจะเข้าซอยแคบๆ ซึ่งมันก็จะไปเบียดเสียดกับกำแพงซอย
หรือในที่นี้ก็คือผนังหลอดเลือดฝอยนั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะ
การลดแรงเสียดสีและแรงกดดันต่อผนังหลอดเลือดนี่แหละครับ คือการป้องกันการอักเสบเรื้อรังในระดับไมโครตั้งแต่ต้นตอเลยทีเดียว ในข้อมูลถึงกับใช้ภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากว่า ผนังหลอดเลือดฝอยของเราเหมือนเส้นแสงที่ลำเลียงพลังชีวิต และทองแดงก็ทำหน้าที่เหมือนตัวนำแสงที่เข้าไปช่วยซ่อมแซมให้แสงนั้นกลับมาต่อเนื่องสม่ำเสมออีกครั้ง
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ ในมุมของฟิสิกส์และพลังงาน
มีอีกเรื่องที่เชื่อมโยงกันและน่าทึ่งไม่แพ้กันครับ คือเรื่องของความถี่หรือ resonance แหล่งข้อมูลระบุว่า น้ำที่ถูกเก็บไว้ในขวดทองแดงเป็นเวลานานพอ จะเกิดการสั่นพ้องหรือมีความถี่ resonance ในย่าน แปด เฮิรตซ์
เดี๋ยวนะคะ แปด เฮิรตซ์ตัวเลขนี้มันคุ้นๆ มากเลย นี่มันเป็นความถี่ในย่านคลื่นสมองอัลฟาที่เกิดขึ้นตอนเรามีสมาธิ หรือรู้สึกผ่อนคลายมากๆ เลยดิคะ มันบังเอิญได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันยังเป็นความถี่ที่ตรงกับคลื่นชีพจรของหัวใจในสภาวะสงบอีกด้วย
โอ้โห
เหมือนกับว่าน้ำที่ผ่านกระบวนการนี้กำลังถูกปรับจูนให้มีความถี่ที่สอดคล้องกับจังหวะแห่งความสงบของร่างกายเรา พอเราดื่มเข้าไป มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ระบบหลอดเลือดฝอยทั่วร่างกาย กลับเข้าสู่จังหวะที่สมดุล สอดคล้องไปกับหัวใจและสมอง
สุดยอดเลยค่ะ จากแค่การแช่น้ำในขวดทองแดง มันเชื่อมโยงไปได้ถึงคลื่นสมองเลยทีเดียว เอาละค่ะ นอกจากเรื่องชีวเคมีกับเรื่องพลังงานแล้ว ยังมีอีกคุณสมบัติหนึ่งของทองแดงที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว คือเรื่องการฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณสมบัติต้านจุลชีพ หรือ antimicrobial property ซึ่งคุณสมบัตินี้ก็มีผลโดยตรงต่อสุขภาพของหลอดเลือดฝอยเช่นกัน แหล่งข้อมูลชี้ว่ามันช่วยกำจัดจุลชีพขนาดเล็กที่อาจแฝงตัวอยู่ตามผนังหลอดเลือด และคอยก่อกวนทำให้เกิดการอักเสบเล็ก ๆ น้อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ตลอดเวลา
พอเชื้อโรคตัวก่อกวนพวกนี้หายไป ร่างกายก็มีเวลาพักหายใจ แล้วซ่อมแซมตัวเองได้เต็มที่
ถูกต้องครับ เมื่อการอักเสบในระดับไมโครลดลง ร่างกายก็จะมีโอกาสฟื้นฟูและสร้างโครงสร้างหลอดเลือดขึ้นมาใหม่ ที่แข็งแรงและมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิม และเมื่อระบบหลอดเลือดฝอยทั้งหมดทำงานได้ดีขึ้น ผลลัพธ์ที่สังเกตได้ในภาพรวมที่แหล่งข้อมูลสรุปไว้ก็คือ ผิวพรรณอาจจะดูเรียบเนียนขึ้น รอยแดงต่างๆ ตามผิวลดน้อยลง ดวงตาดูสดใสมีชีวิตชีวาขึ้น เพราะเลือดไปเลี้ยงได้ดี
อืม
หรือแม้แต่อาการอ่อนเพลียเรื้อรังที่หาสาเหตุไม่เจอ ก็อาจจะดีขึ้น เพราะเซลล์ทั่วร่างกายได้รับออกซิเจนและพลังงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกครั้งครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการคืนความสมบูรณ์กับระบบพื้นฐานสุดๆ ของร่างกายเลยนะคะ ทีนี้ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันยังมีการพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่นำหลักการทั้งหมดนี้ไปพัฒนาต่อยอดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการยกตัวอย่างเคสที่น่าสนใจของขวดน้ำทองแดงออร์กานิกส์ซึ่งการนำแนวคิดเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
แนวคิดของผลิตภัณฑ์นี้เป็นอย่างไรคะ
ตามที่ระบุในแหล่งข้อมูลนะครับ แนวคิดหลักของเขาคือ การออกแบบขวดน้ำให้เป็นเหมือนห้องปฏิบัติการขนาดเล็กสำหรับบ่มน้ำโดยเฉพาะเลย
บ่มน้ำ
ครับ คือตัวขวดจะถูกออกแบบให้สามารถบันทึกความถี่ และบ่มน้ำในสภาวะที่มืดและนิ่งสนิท ซึ่งเขาเปรียบเทียบว่าเป็นสภาวะเดียวกับที่ธรรมชาติสร้างชีวิตในครัน โดยเชื่อว่าสภาวะแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำตั้งแต่ระดับโมเลกุลทำให้ได้น้ำที่มีความนุ่ม ละเอียด และมีพลังชีวิตมากขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะคะ มีศัพท์เทคนิคที่ไม่คุ้นหูโผล่มาเยอะเลย อย่างแรกเลย Orgonite ความหนาแน่นสูงที่ฝาขวดนี่มันคืออะไรคะ แล้ว ดี เอช frequencies หรือ Rife frequencies ที่ว่าสามารถโปรแกรมลงไปในน้ำได้เนี่ย มันคือแนวคิดแบบไหนกันแน่คะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะถ้าไม่เข้าใจคำเหล่านี้ก็จะตามไม่ทันเลย ถ้าให้อธิบายง่ายๆ ตามที่แหล่งข้อมูลบอกนะครับ Orgonite คือวัสดุที่ทำจากการผสมกันของเรซิน ผงโลหะ และก็คริสตัล เชื่อกันว่ามันมีความสามารถในการดูดซับ และจัดระเบียบพลังงานที่วุ่นวายรอบๆตัว ให้กลายเป็นพลังงานที่เป็นระเบียบ และมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต ส่วน Rife Frequency ก็เป็นแนวคิดที่มาจากนักวิทยาศาสตร์ ชื่อ Royal Rife ที่เชื่อว่าเซลล์ทุกชนิด หรือแม้กระทั่งเชื้อโรคแต่ละตัว ต่างก็มีการสั่นสะเทือนในความถี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
อ๋อ
และเราสามารถใช้ความถี่ที่ถูกต้องเข้าไปทำลายเชื้อโรค หรือกระตุ้นการทำงานของเซลล์ดีได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนนักร้องโอเปร่าที่ใช้เสียงในความถี่ที่ถูกต้องทำให้แก้วแตกได้ แต่ในที่นี้คือใช้ความถี่ไปจัดการกับเชื้อโรค หรือปรับจูนเซลล์ของเราแทน
ใช่ครับ นั่นคือแนวคิดหลักเลย ดังนั้นขวดน้ำที่ว่านี้จึงถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องมือที่ผู้ใช้สามารถเลือกโปรแกรมความถี่ที่ต้องการลงไปในน้ำที่ดื่มได้ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการนำแนวคิดเรื่องโครงสร้างและพลังงานของน้ำมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่จำเพาะเจาะจงตามความต้องการของผู้ใช้แต่ละคนครับ
เป็นการนำแนวคิดที่ซับซ้อนมาทำให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้หน่อยดีกว่า
ได้เลยครับ โดยรวมแล้วข้อมูลที่เราสำรวจกันในวันนี้ ชี้ให้เห็นว่าทองแดงอาจมีบทบาทที่น่าสนใจต่อสุขภาพหลอดเลือดฝอยในหลายมิติมาก ๆ ตั้งแต่มิติทางชีวเคมีที่จับต้องได้ผ่านการกระตุ้นเอนไซม์ เอส โอ ดี ให้ไปกำจัดอนุมูลอิสระ และช่วยสร้าง nitric oxide เพื่อให้หลอดเลือดผ่อนคลาย ข้ามมาที่มิติทางฟิสิกส์ ผ่านการปรับโครงสร้างโมเลกุลของน้ำให้เป็นระเบียบ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ไปจนถึงมิติทางพลังงาน ผ่านการสร้างการสั่นพ้องในระดับความถี่ แปด เฮิรตซ์ที่สอดคล้องกับจังหวะความสงบของร่างกายครับ
และถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น มันก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนถึงความสำคัญอย่างยิ่งยวดของระบบที่เล็กที่สุดในร่างกายอย่างหลอดเลือดฝอยนะคะ และยังชี้ให้เห็นว่าการดูแลรักษาสมดุลของระบบเหล่านี้ อาจจะเริ่มต้นได้จากสิ่งเรียบง่ายในชีวิตประจำวัน ที่คนโบราณอาจค้นพบและใช้กันมานานแล้วก็ได้
ใช่ครับ และมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อนะครับ จุดที่ทำให้ผมต้องหยุดคิดเลยก็คือเรื่องความถี่ แปด เฮิรตซ์ที่เชื่อมโยงกับสภาวะสงบของร่างกาย ซึ่งมันเป็นความถี่ที่ใกล้เคียงกับคลื่นแม่เหล็กโลกตามธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า Schumann Resonance อย่างน่าประหลาดใจ สิ่งนี้อาจชวนให้เราขบคิดต่อไปว่า ยังมีสสารหรือวัสดุธรรมดาธรรมดาอื่น ๆ รอบตัวเราอีกหรือไม่ ที่กำลังมีปฏิสัมพันธ์กับชีววิทยา และพลังงานในร่างกายของเรา ในรูปแบบที่เราอาจจะยังไม่เคยสังเกต หรือยังไม่เคยทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้มากก่อน